นี่คือเหรียญหลวงพ่อม่น รุ่นนพเก้านะครับ วัดเนินตามาก จังหวัดชลบุรี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ นักเลงเมืองชลไม่รู้จักหลวงปู่ม่น ถือว่าเฉยสุดๆนะครับ หยุดเวลาวัดเนินตามาก พนัสนิคมขยาดประกาศชัดอัดวิชาหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ หลวงปู่ม่นธรรมจินโน หรือพระครูสุจินธรรมวิมล เกจิดังวัดเนินตามาก ตำบลโคกเพราะ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ประชาชีให้เห็นความเลื่อมใสศรัทธาทั่วหน้านะครับ หลวงปู่ม่นจุติในสกุลวิญญาณ เมื่อวันเสาร์ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนห้า ปีจอ วันที่ สิบหก เมษายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะครับ วัยเยาว์บิดามารดานำไปฝากเรียนกับพระที่วัดใกล้บ้าน ศึกษาอักขระสมัยนะครับ เนื่องจากท่านเป็นผู้มีจิตใจอ่อนโยน อบอ้อมอารี สนใจใฝ่เรียน มีความพยายามและอดทนเป็นเยี่ยมนะครับ ทำให้พระอาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้อย่างเต็มกำลัง จนมีความรู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ เช่น ด้านอักษรการแพทย์แผนโบราณ ด้านการช่างนะครับ เนื่องจากเป็นบุตรชายคนเดียว จึงเป็นกำลังหลักช่วยเหลือครอบครัว มีฐานะมั่นคง จนมีที่นาทำกินเป็นของตัวเองนะครับ กระทั่งอายุ ยี่สิบเก้า ปีจึงอุปสมบทพระภิกษุนะครับ ในวันเสาร์ขึ้นสองค่ำเดือนห้า ตรงกับวันที่ เก้า เมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ที่พัทธสีมา วัดโคกเพราะ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี โดยมีพระครูสังวรศรีลาจารย์ วัดหลวงพรหมวาส ตำบลวัดหลวง อำเภอพนัสนิคม เป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ พระครูพิพัฒน์ธรรมคุณ วัดโบสถ์ ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอพนัสนิคม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระครูอาจารย์สุนทร วัดโคกเพาะ ตำบลโคกเพาะ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าธรรมจินโน หลังอุปสมบทได้พำนับที่วัดโคกเพาะระยะหนึ่งนะครับ จึงได้ย้ายไปจำพรรษาที่วัดเนินตามาก เริ่มศึกษาเรียนทันทธุระและวิปัสสนาธุระอย่างจริงจัง เคร่งครัดในธรรมวินัย ตั้งแต่เริ่มอุปสมบท ศึกษาปริยัติธรรมเข้าสอบนักธรรมชั้นตรี ชั้นโทตามลำดับ มีความสามารถในการจำและสวดพระปาติโมกข์ จนมาค้นคว้าด้วยตัวเองนะครับ ฝึกการปฏิบัติจิตและกรรมฐาน อุปสมบทได้ห้าพรรษานะครับ จึงออกธุดงค์หาประสบการณ์ตามที่ต่างๆ เช่น พระพุทธบาทสระบุรี วัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นต้นนะครับ ท่านเล่าว่าไปศึกษาวิชาธรรมกายกับหลวงพ่อสด วัดปากน้ำ สมัยที่หลวงพ่อสดยังมีชีวิตอยู่นะครับ แต่เมื่อปฏิบัติได้เจ็ดวันท่านบอกว่าไม่ถูกจริตเลย ขอลาออกไปที่อื่น ต่อมาภายหลังท่านได้ฝากตนเป็นศิษย์พระสมุบุญยิ่ง วิริโย ที่วัดเขาบางพระ อำเภอศรีราชา หลวงปู่ม่นเป็นที่เคารพศรัทธาของบรรดาศิษย์สร้างคุณงามความดีให้แก่พระพุทธศาสนา เป็นที่ยอมรับของสาธุชนตลอดมานะครับ จนกระทั่งพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ท่านอาพาธหนักนะครับ เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมิติเวชกรุงเทพถึง แปด เดือนเลยทีเดียว จึงสามารถกลับออกมาอยู่ที่วัดนะครับ หลังจากนั้นก็อาพาธกระทั่งมรณภาพเมื่อวันพฤหัสที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกา สิริอายุรวม แปดสิบแปด ปี ห้า เดือน ยี่สิบสี่ วัน หกสิบ พรรษานะครับ ผมเปิดแบ่งให้บูชาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ